ครับผมก็มาดูชวนชมกันนะครับผมชวนชมที่เลี้ยงแบบนี้ ก็จะออกดอกแบบ ธรรมชาตินะครับผม นอกจากหนอนนะจะมาเล่นงานเขา ต้องดูหนอนอย่างเดียว อาจจะดู ไม่เท่าไหร่หมายถึงว่าไม่สมบูรณ์ไม่สวยไม่ปิ๊งนะครับผมแต่ว่าการเลี้ยงดูแบบนี้ก็ได้ดอกที่ดูสวยเช่นกันนะ ได้ดอกที่ดูสวยไหม ก็ ก็เราเลี้ยงดูดอกเนาะ ก็ว่าต้องไปเน้นอะไรมากมายนะผมก็ไม่เน้นอะไรมากมายหนอนเยอะต้องคอยเอาหนอนออก ต้องหยิบหนอนออก ไม่งั้นจะชมก็ ก็ไม่สวย อันนี้ผมให้น้ำไปเมื่อเช้า ดอกบานนานก็ธรรมดาเนาะมันต้องเขาต้อง ต้องมีการร่วงโรยเป็นธรรมชาติอยู่แล้วของชวนชม ก็ดอกไม้ทุกทุกแบบทุกดอกกันแหละนะก็ต้องมีการร่วงโรยร่วงโรยไป ตามธรรมชาติตามเวลาของเขา เขาก็สร้างดอกใหม่ออกมาให้เราได้ดูเหมือนเดิมนะก็ผลิตดอกใหม่ออกมา ดอกนี้บานดอกนี้ร่วงไป ก็ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากมายนะครับผมอันนี้ผมเลี้ยงแบบธรรมชาติธรรมชาติเลยนะ ดูแลแบบง่ายๆก็ได้ดอกที่ที่สวยงามดีอยู่นะครับผม ก็ มาเท่านี้แหละ มาทักทายด้วยครับผมแล้วก็เดี๋ยว จะออกไป ทุ่งนาก่อน ก็ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับผมที่มาเยี่ยมชมขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับผมสวัสดีครับ